สวัสดีครับนักเรียนที่เรียนในวิชาทัศนศิลป์ป.4 ทุกๆคนนะครับสำหรับวันศุกร์สัปดาห์นี้นะครับก็จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายนะครับ KruHadee ก็เป็นการปิดกิจกรรมการเรียนการสอนก็เลยแต่งชุดกากีมาสอนพวกเรานะครับสำหรับหัวข้อสัปดาห์นี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเนื้อหาสรุปที่เราเรียนทั้งหมดของภาคเรียนที่2นะครับซึ่งภาคเรียนที่2เนี่ยเราเรียนอะไรบ้างเดี๋ยวKruHadeeขออนุญาตเปิด PowerPoint นะครับภาคเรียนที่2ที่เราเรียนไปนะครับก็โอเคนะครับให้นักเรียนดูข้างบนนี้นะเรื่องที่เราเรียนนะครับก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน2เรื่องเนาะ2เรื่องก็คือหน่วยที่5และหน่วยที่6นะครับสำหรับหน่วยที่5เป็นเรื่องเกี่ยวกับการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์เรื่องหลักๆที่เราเรียนก็คือวรรณสียังจำได้ไหมเอ่ยเรียนวรรณสีแล้วก็มีการฝึกระบายสีชอล์กน้ำมันนะครับอันนี้คือ เรื่องแรกของภาคเรียนที่2นะครับต่อไปเรื่องที่2ก็จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่6เรื่องของวัฒนธรรมงานทางทัศนศิลป์ซึ่งเป็นเรื่องล่าสุดที่KruHadeeเนี่ยแต่งชุดแบบแต่ละภาคเนาะแสดงออกมาทุกวันศุกร์ให้พวกเราได้ชมแล้วก็ให้พวกเราเนี่ยได้สร้างสรรค์งานด้วยสำหรับการวัดตัวชี้วัดตรงนี้คะแนนของเราก็จะมีทั้งหมด15 คะแนนนะครับแล้วก็มีงาน1ชิ้นก็คืองานวัฒนธรรมงานทัศนศิลป์ใครที่ยังไม่ส่งนะครับวันนี้วันศุกร์แล้ววันสุดท้ายต้องรีบดำเนินการส่งงานทันทีเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีคะแนนในส่วนนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าสำหรับหัวข้อที่ครูจะมาสรุปนะครับไปที่หน่วยที่5ก่อนนะครับหน่วยที่5เนี่ยเรื่องเกี่ยวกับการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์เนาะมีเรื่องอะไรบ้างหลักๆ1ก็คือวงจรสี2ก็คือวรรณสีร้อนนะครับแล้วก็3เป็นเรื่องเกี่ยวกับวรรณสีเย็นเอาละมาทบทวนความรู้เรายังจำได้ไหมเอ่ยหน่วยที่5นู่นย้อนไปแบบ 2-3 เดือนก่อนหน้านี้นะครับเอาละสำหรับหน่วยที่5นะครับเรื่องของวรรณสีเนี่ยเริ่มจากวงจรสีเลยนะวงจรสีแม่สีมีอยู่ทั้งหมด3สีทางศิลปะเนาะทางศิลปะมีแม่สีอยู่ทั้งหมด3สีได้แก่สีอยู่ตรงกลางนะครับสีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินนั่นคือแม่สีทางศิลปะเนาะหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือสีขั้นที่1นะครับพอเอาแม่สีมาผสมกันอย่างถูกต้องก็จะกลายเป็นสีขั้นที่2เดี๋ยวนักเรียนดูที่ สีสามเหลี่ยมที่อยู่รอบนอกเนาะเห็นในวงกลมนี้นะครับก็แดงผสมเหลืองก็จะกลายเป็นสีส้มนะครับสีเหลืองผสมสีน้ำเงินก็จะกลายเป็นสีเขียวเนาะสีน้ำเงินผสมสีแดงก็จะกลายเป็นสีม่วงตามรูปนี้เลยที่KruHadeeขึ้นมานะครับเดี๋ยวKruHadeeต้องแบบ ปรับให้มีขนาดใหญ่ดีกว่าอ่ะเราดูนะครับนี่มีขนาดใหญ่เลยนะครับอันนี้คือสีขั้นที่2ต่อไปสีขั้นที่3ที่หลายๆคนอาจจะมึนเนาะสีขั้นที่3ก็เกิดจากสีขั้นที่2ที่เพิ่มความเข้มใส่เข้าไปเพิ่มยังไงนะครับสีขั้นที่2เมื่อกี้มีสีอะไรบ้างมีสีส้มมีสีเขียวมีสีม่วงนะครับเพิ่มความเข้มแล้วก็เอาจากสีขั้นที่1เนี่ยแหละไม่ว่าจะเป็นสีแดงไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองหรือสีน้ำเงินในสามเหลี่ยมนี้เนาะเช่นเดี๋ยวครูยกตัวอย่างดีกว่าเพราะว่ามีเนื้อหาอีกเยอะวันนี้นะครับเช่นสีส้มทำให้เข้มก็เอาสีส้มผสมกับสีแดงใส่เข้าไปก็จะกลายเป็นสีขั้นที่3สีแรกก็คือสีส้มแดงเนาะเป็นต้นนะครับต่อไปสีที่2เดี๋ยวครูยกตัวอย่างสีที่2นะครับเช่นสีเขียวต้องการให้อ่อนก็เอาสีเขียวมาผสมกับสีเหลืองก็จะกลายเป็นสีเขียวเหลืองอันนี้คือสีขั้นที่3และสีขั้นที่3อื่นๆอีกมากมายเดี๋ยวนี้ควรจะสรุปเฉพาะเนื้อหาที่จำเป็นเนาะอ่ะอันนั้นคือสีขั้นที่1ที่2ที่3นะครับสีขั้นที่1หรือ แม่สีเนาะจำให้ได้นะอันนี้นะครับสีขั้นที่2ก็เหมือนที่ครูพูดไปเมื่อกี้มีสีส้มมีสี เขียวมีสีม่วงนี่จำให้ได้เนาะอ่ะเอาเนื้อหาที่จำเป็นเท่านั้นในการสรุปเนื้อหาในวันนี้นะครับต่อไปเรื่องที่2คือวรรณสีวรรณสีเกิดจากอะไรเกิดจากการแบ่งครึ่งในวงกลมอันนี้แบ่งครึ่งโดยแบ่งจากสีเหลืองไปหาสีม่วงเพราะแบ่งครึ่งปุ๊บเราจะเห็นความแตกต่างของอารมณ์ทางสีเนาะมี2วรรณะมี2อารมณ์ก็คือร้อนกับเย็นเอาดูวรรณะร้อนก่อนมีสีอะไรบ้างจำได้ไหมเอ่ยจำได้ไหมเอ่ยอ่ะลองดูนะสีแรกให้เราเรียงถ้าเรียงได้เราก็จะจำได้นะครับพอเราเห็นข้อสอบตรงนี้นักเรียนก็น่าจะทำได้เนาะอ่ะครูเรียงจากสีอ่อนไปสีเข้มสีแรกก็คือสี เหลืองนะครับสีที่2คือสีส้มเหลืองสีที่3คือสีอะไรเอ่ยสีอะไรเอ่ยสีส้มนะครับสีที่4คือสีส้มแดงสีที่5คือสีแดงนะครับสีที่6คือสีม่วงไหมสีม่วงไม่ถูกนะครับต้องเป็นสีอะไรม่วงแดงก่อนบอกว่าครูเรียงนะเมื่อกี้สีที่7คือสีม่วงนี่ตามภาพนี้เลยนะครับตามภาพนี้นะนี่นี่ตามภาพเหล่านี้ นะครับตามนี้เลยนะจำให้ได้นะจำให้ได้เพราะนี่ครูสรุปเนื้อหาจะไปเร็วนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสีวรรณะอุ่นหรือวรรณะร้อน นี่ได้แก่สีเหล่านี้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีส้มเหลืองสีส้มสีส้มแดงสีแดงสีม่วงแดงสี ม่วงนะครับส่วนอารมณ์ความรู้สึกของสีวรรณะอุ่นหรือร้อนก็ตามชื่อเลยKruHadeeให้จำแบบสั้นๆง่ายๆก็แบบ แสดงความรู้สึกอารมณ์ความรู้สึกแบบร้อนๆอุ่นๆอบอ้าวเป็นต้นเนาะตื่นเต้นก็ได้นะครับกระฉับกระเฉงก็ได้เป็นต้นแต่เราจำง่ายๆคือร้อนกับอุ่นก็จบละตามตัว keyword ของคำว่าสีวรรณะอุ่นเนาะอันนี้คืออารมณ์ความรู้สึกของสีวรรณะอุ่นอ่ะจบไปแล้วจำให้ได้นะครับต่อไปไปที่สีวรรณะที่2ก็คือสี วรรณะเย็นอ่ะ KruHadee ลืมไปนี่ KruHadee ปิดละเห็นไหมเห็นชัดเจนมากนะครับสำหรับสีวรรณะ อุ่นหรือร้อนเป็นเฉดสีนี่เลยตามที่ครูอธิบายเมื่อกี้เอาเราไปต่อสีวรรณะเย็นสีวรรณะเย็นก็เหมือนกันนะครับเราแบ่งครึ่งจากเหลืองไปม่วงเราเรียงให้ถูกต้องเนาะอ่ะจำได้ไหมเอ่ยสีแรกคือสีอะไรเริ่มจากสีอ่อนดีกว่าเนาะสีแรกคือสีตอบมาได้ในข้อความนะครับเราตอบมาเลยถ้าเราจำได้ทั้งหมดเราพิมพ์มาหมดเลยก็ได้นะครับเอาละสีแรกคือสีอะไรนะครับนี่สี เหลืองเนาะสีเหลืองสีต่อไปสีที่2คือสี เขียวอะไรเขียวเหลืองเหลืองเขียวถูกไหม มีคนเขียนเหลืองเขียวไม่ได้เนาะต้องเขียนให้ตรงตามทฤษฎีนะครับต้องเป็นเขียวเหลืองเนาะเขียวอ่อนก็ไม่ได้ถ้าใครเขียนเขียวอ่อนเนี่ยผิดเลยนะอ่ะต่อไป3สีเขียว4สีอะไรสีอะไรสีเขียวอะไรเขียวเข้มไหมไม่ใช่เขียวเข้มนะต้องอ่านว่าเขียวน้ำเงินนะครับต่อไปสีที่6คือสีน้ำเงินสีที่7ม่วงแล้วยังก่อนต้องเป็นอะไรต้องเป็น ม่วงน้ำเงินไม่ใช่น้ำเงินม่วงนะม่วงน้ำเงินและสีที่7สีสุดท้ายคือสีม่วงเพราะฉะนั้นถ้าดูจากสีเมื่อกี้เราจะเห็นว่ามีอยู่2สีที่อยู่ได้ทั้ง2วรรณะเพราะว่าเกิดจากการแบ่งครึ่งของวงจรสีสีที่อยู่ได้ทั้ง2วรรณะจำให้ดีนะสีที่อยู่ได้ทั้ง2วรรณะก็คือสีเหลืองกับสีม่วงเพราะเป็นสีที่อยู่ตรงกลางในวงจรสีที่ถูกแบ่งออกมา เนาะเอาละสรุปอีกรอบหนึ่งสีวรรณะเย็นมีสีอะไรบ้างนี่1สีเหลือง2สีเขียวเหลือง3สีเขียว4สีเขียวน้ำเงิน5สีน้ำเงิน6สีม่วงน้ำเงินและ7สีม่วงโอ้ยจะบอกจำไม่ได้ไม่เป็นไรใครจำไม่ได้วันนี้เป็นการสรุปเดี๋ยวเรากลับมาดูคลิปย้อนหลังได้เนาะแล้วอารมณ์ความรู้สึกของสีวรรณะเย็นก็เหมือนกันKruHadeeพยายามให้แบบจำง่ายๆเราไม่ต้องไปจำว่าสีน้ำเงินรู้สึกแบบนู้นสีเขียวรู้สึกแบบนี้จำแบบง่ายๆเป็นภาพรวมเนาะสีวรรณะเย็นอารมณ์ความรู้สึกก็เย็นๆหนาวๆชุ่มชื่นถ้าเป็นสีเขียวจำแค่3คำนี้ก็พอละเนาะ3คำนี้นะครับเย็นหนาวชุ่มชื่นจบเนาะประมาณนี้จำได้นะเนื้อหาของหน่วยการเรียนรู้ที่5เรื่องแรกก็คือเรื่องของการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์เราก็มีการฝึกระบายสีชอล์กน้ำมันเนาะเรามีการฝึกระบายสีชอล์กน้ำมันนะครับเดี๋ยวKruHadeeจะสรุปตอนท้ายๆว่าสีชอล์กสิ่งที่ควรทำสิ่งที่ไม่ควรทำเป็นยังไง เนาะนั่นคือหน่วยที่5นะครับพอเรียนเนื้อหาเสร็จปุ๊บเราก็ฝึกเรื่องของการระบายสีชอล์กโดยใช้สีวันนะอุ่นกับร้อนเราก็ทำมาแล้วหลายๆคนก็สร้างงานออกมาได้สวยนะครับอ่ะจบไปเนาะสำหรับ หน่วยแรกก่อนนะครับเป็นไงบ้างจำได้ไหมเอ่ยให้จำได้เนาะให้จำได้นะครับเพราะว่าวันนี้เป็นการสรุปสัปดาห์สุดท้ายละ เนื้อหานี้ก็ มีอยู่ในข้อสอบพอสมควรนะครับจำไม่ได้เนาะวันนี้ที่ KruHadee บอกว่าให้นักเรียนจำไม่ได้ให้นักเรียนจำไม่ได้จำคำเหล่านี้ให้ได้แล้วก็ลองกลับไปดูคลิปย้อนหลังว่า KruHadee เน้นคำไหนนะครับเอาละ ต่อไปนะครับหน่วยที่เท่าไหร่หน่วยที่6เรื่องของวัฒนธรรมงานทัศนศิลป์เดี๋ยว KruHadee เปลี่ยนฉากนิดนึงนะครับเป็นฉากนี้นี่ อ่ะเนื้อหาเรื่องของวัฒนธรรมงานทัศนศิลป์เราเรียนในภาคเรียนนี้ตอนปลายๆละใกล้จบนะครับแล้วก็เป็นงานที่ต้องทำส่งด้วยนะครับในเนื้อหาของวัฒนธรรมงานทัศนศิลป์เนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างที่เราต้องรู้นะครับหนึ่งเรื่องของวัฒนธรรมในภาคต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นอย่างแรกภาคเหนือนะครับอันที่2เนี่ยภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับ3ก็คือภาคกลางแล้วก็4ก็คือบ้านเราภาคใต้นะครับเดี๋ยววันนี้ KruHadee จะสรุปสั้นๆนะอ่ะก่อนที่จะสรุปหลายๆคนถามว่าเอ๊ะทำไมต้องมาเรียนเรื่องของวัฒนธรรมในเรื่องวิชาของศิลปะวิชาทัศนศิลป์ที่จริงถ้าบอกถึงคำว่าวิชาศิลปะหรือทัศนศิลป์เนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกเป็นเรื่องของความสวยงามและสิ่งที่สำคัญที่สุดสิ่งเหล่านี้อยู่คู่กับมนุษย์เราเพราะมนุษย์เรามีหัวใจมีความรู้สึกแน่นอนอยู่แล้วจุดเริ่มต้นของศาสตร์แรกของโลกก็คือศาสตร์แห่งความรู้สึกมนุษย์สมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาเห็นอะไรเขาจะไปบันทึกที่ฝาผนังถ้ำเราก็จะเห็นศาสตร์นี้เกิดขึ้นก่อนภาษาด้วยซ้ำไปนะครับก่อนที่จะมีการสื่อสารด้วยซ้ำไปเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจนเห็นถึงความสำคัญของงานทางศิลปะเพราะมันจะเป็นสิ่งที่ขัดเกลาให้เราเป็นคนที่มีความสวยความงามมองโลกในสิ่งที่ดีงามแล้วก็ปฏิบัติตนอยู่ในทางสิ่งที่ดีงามใครที่สามารถสื่อตรงนี้ได้เนี่ยแสดงว่าเราเข้าใจในงานศิลปะในระดับหนึ่งเข้าใจความรู้สึกตัวเองในระดับหนึ่งเนาะอ่ะมาดูคำว่าวัฒนธรรมทางทัศนศิลป์คืออะไรมาที่คำว่าวัฒนธรรมวัฒนธรรมคืออะไรเนี่ย KruHadee ไปหาในความหมายแล้ววัฒนธรรมภาษาอังกฤษเอาว่า culture เนาะ culture นั่นหมายถึงการเพาะปลูกแล้วก็การบำรุงให้มันเจริญงอกงาม สิ่งที่ถูกสร้างขึ้นให้มีความสวยงามนั่นเองเนาะเราจะเห็นว่าแต่ละวัฒนธรรมก็จะมีประเพณีมีวิถีชีวิตมีความเชื่อศาสนาอยู่ในนั้นด้วยเพราะสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดเป็นเรื่องของการสร้างสิ่งที่ดีงาม ทั้งหมดเนาะอ่ะแล้วทัศนศิลป์คืออะไรทำไมต้องเรียนหน่วยนี้นะครับคำว่างานทัศนศิลป์ครูก็ไปหาความหมายจริงมีเยอะมากตั้งแต่คำว่าความหมายศิลปะศิลปะหมายถึงงานที่เกิดขึ้นจากมนุษย์ อย่างมีความสวยงามเป็นฝีมือของมนุษย์ที่สร้างขึ้นมาเนี่ยต้องให้มีความสวยงามมองปุ๊บแล้วสวยมีความสุนทรียะทางจิตใจมีคุณค่าทางจิตใจนั่นคืองานศิลปะเป็นงานของเราเนี่ยแหละนะครับถ้าพูดถึงคำว่างานทัศนศิลป์เนี่ยก็เหมือนกันก็เป็นงานอีกประเภทหนึ่งที่แสดงออกด้วยความรู้สึก เนาะอาจจะผ่านออกมาเป็นเรื่องของรูปภาพอาจจะเป็นเรื่องของรูปทรงรูปทรงอาจจะเป็นพวกงานประติมากรรมสถาปัตยกรรมอะไรก็ว่าไปที่เป็น3มิติเนาะซึ่ง รับรู้ได้แล้วก็สัมผัสได้ด้วยการจับต้องจับต้องมีหลายแบบจับมือก็ได้จับด้วยสายตาความรู้สึกอารมณ์ก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีงานอะไรบ้างทางทัศนศิลป์ก็จะมีงานประเภทจิตรกรรมงานวาดภาพภาพพิมพ์เป็นต้นเนาะงานประติมากรรมก็พวกปั้นการหล่อแล้วก็การแกะสลักการประกอบขึ้นรูปเนาะแล้วก็งานสถาปัตยกรรมสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่อาจจะเป็นที่อยู่อาศัยหรือเป็นที่เคารพบูชานับถือนะครับเราจะเห็นว่าวัฒนธรรมกับงานทัศนศิลป์อยู่มาแบบนี้มายาวนานและยิ่งในประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยของบ้านเราก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับมีความเป็นเอกลักษณ์ของงานศิลปะทางทัศนศิลป์ในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความงดงามแล้วก็แตกต่างจากวัฒนธรรม อื่นๆในโลกนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นที่KruHadeeก็สรุปมาเลยว่าวัฒนธรรมงานศิลป์ที่เราเรียนเนี่ยคืออะไรก็คือความสวยงามของความเจริญงอกงามที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยพวกเราที่เป็นมนุษย์นั่นเอง เนาะสั้นๆแค่นี้อันนี้ให้รู้จักถึงความหมายที่ว่าเราเรียนเรื่องนี้เรียนเพื่ออะไรเนาะเอาละมาดูในเรื่องของวัฒนธรรมงานศิลป์ที่เราเรียนเนี่ยมีเนื้อหาอะไรบ้างมาดูนะครับ เสียงแหบแล้ว <laughs> มาดูเนาะไปที่ภาคเหนือจำได้ไหมเอ่ยว่าครูสอนเรื่อง วัฒนธรรมทางงานทัศนศิลป์ ยกอะไรขึ้นมา ซึ่งภาคเหนือเนี่ยเป็นภาคที่อยู่บริเวณตอนเหนือของประเทศไทยที่มีแต่เทือกเขาเป็นบริเวณที่สูงๆเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาคเหนือของเราประเทศที่อยู่ติดกับภาคเหนือของเราคือประเทศอะไรเอ่ยประเทศพม่าประเทศอะไรอีก สามเหลี่ยมทองคำประเทศอะไรอีกประเทศลาวพวกเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักส่วนใหญ่เนาะถ้าพูดถึงว่าทำทางภาคเหนือส่วนใหญ่ก็จะมีความเป็นล้านนาซึ่งมีอิทธิพลได้รับมาจากวัฒนธรรมทางพม่าหรือประเทศเมียนมาณปัจจุบันนะครับครูยกตัวอย่างมีทั้งหมด4รูปจำได้ไหมเอ่ยรูปแรกคืออะไรครูยกสถาปัตยกรรมกันเนาะให้ดูก่อนรูปที่2คืออะไรนี่อันนี้ก็คือวิถีชีวิตอีกอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมทางงานทัศนศิลป์นะครับจะเห็นได้ว่าสิ่งเหล่านี้จะมีงานศิลปะอยู่ด้วยเนาะมีงานทางจิตใจมีงานคุณค่าทางความรู้สึกอยู่ด้วยนะครับ นี่อย่างแรกรูปแรกคืออะไรพิมพ์มาได้เลยนะรูป 2 3 4 ใครเข้าใจใครรู้พิมพ์มาได้เลยข้อสอบทำได้แน่เลยใครที่สามารถพิมพ์ได้เนี่ยนะครับ อ่ะรูปแรกนะครับก็คือเจดีย์พระธาตุดอยกองมูอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนาะก็จะเป็นสถาปัตยกรรมที่ได้รับอิทธิพลมาจากเมียนมานะครับจะคล้ายๆกับอะไรเอ่ยกับเจดีย์ชเวดากองที่อยู่ในประเทศเมียนมาที่เป็นสีทองคำเนาะสีทองนะครับที่เก็บพระเกศาของพระพุทธเจ้านะครับเป็นต้นเนาะรูปที่2คืออะไร กลางตังตุงประเพณีกลางตังตุงตุงคืออะไรตุงก็คือธงทางภาคเหนือนะครับจะเป็นธงที่มีความยาวลงมาไม่เหมือนธงชาติเนาะแต่ธงเนี้ยจะยาวแล้วก็มีการ เขาเรียกอะไรนะมีการปะ การทำธงเนี่ยใส่ลวดลายเข้าไปที่มีความเป็นเอกลักษณ์อีกแบบหนึ่งของคนภาคเหนือถ้าเราไปภาคเหนือเราจะเห็นธงนี้ แขวนไว้โดยเฉพาะในวันปีใหม่เมืองวันทำบุญของคนในภาคเหนือนะครับอันที่3คือร่มร่มอะไรเอ่ยร่มนี้ก็คือร่มบ่อสร้างหรือร่มภาคเหนือที่ทำจากกระดาษสาแล้วดูออกทันทีว่าเป็นงานศิลปะอีกแบบหนึ่งที่เอาร่มเนี่ยมาเพ้นลายดอกไม้ใส่เข้าไปทำให้ร่มมีความสวยงามทางศิลปะอันนี้แน่นอนชัดเจนมากถ้าพูดถึงคำว่าวัฒนธรรมทางศิลป์เนี่ยร่มเนี่ยเห็นชัดเจนมากๆเนาะเป็นงานจิตรกรรมแล้วก็อันที่สี่ที่ครูยกขึ้นมาเนี่ยก็คืออะไรเอ่ยขันสลุงเนาะขันสะลุงที่ใช้ในการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ในวันปีใหม่เมืองของคนในภาคเหนือแต่ปัจจุบันเนี่ยมีการใช้เยอะมากๆเนาะทั่วประเทศแต่ภาคเหนือจะมีความแตกต่างตรงที่ ขันสลุงมีขนาดใหญ่แล้วควบคู่กับประเพณีวัฒนธรรมของเขาด้วยแล้วก็มีการแกะลวดลายทางศิลปะบริเวณของขันสลุงทำให้มีความสวยอันนี้คืองานศิลปะที่อยู่คู่กับวัฒนธรรมเนาะอ่ะต่อไปภาคที่2ที่เราเรียนนะครับก็คือภาคอีสานเมื่อกี้ไปที่ภาคเหนืออยู่บริเวณเทือกเขาเนาะลงมาที่อีสานอีสานก็จะเป็นบริเวณที่ เขาเรียกอะไรบริเวณที่มีพื้นที่ที่ราบสูง เนาะก็จะเป็นบริเวณที่มีความ เขาเรียกแห้งเย็นหนาวอะไรก็ว่าไปบริเวณตรงนั้นนะครับแล้วก็ ภาคอีสานเนี่ยติดกับประเทศอะไรเอ่ยใครรู้บ้าง ลองพิมพ์ดูติดกับประเทศปัจจุบันก็คือประเทศ กัมพูชานะครับเพราะนั้นเนี่ยเราจะเห็นวัฒนธรรมของคนภาคอีสานนะครับซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากประเทศ กัมพูชาหรือวัฒนธรรมเขมรหรือขอมนะครับซึ่งจะเป็นวัฒนธรรมที่มีความเก่าแก่มากๆในแถบเอเชียตรงนี้เลยนะครับ เนาะอ่ะเรามาดูว่าศิลปะวัฒนธรรมของเขางานของเขามีความแตกต่างจากภาคเหนือกลางใต้ยังไงบ้างนะครับครูยกตัวอย่างอย่างแรกก็คือเป็นงานประเภทจิตรกรรมก็คือการทำหน้ากากผีตาโขนไม่ใช่แค่เฉพาะหน้ากากเนาะทั้งเสื้อด้วยแต่ว่าตัวหน้ากากเนี่ยเป็นการเอาสารข้าวเหนียวเนี่ยมาตกแต่งเป็นความเชื่อของคนภาคอีสานเรื่องเกี่ยวกับพูดผี นะครับว่าคนในพื้นที่นั้นเขาเชื่อเราแบบนี้ แต่งานทางศิลปะคือความสวยทำยังไงให้หน้ากากตรงนี้มีความสวยก็เกิดเป็นหน้ากากผีตาโขนแบบนี้เนาะหน้ากากไม่หน้ากากนะครับอ่ะไปรูปที่2ครูยกตัวอย่างงานประติมากรรม อันนี้สวยมากๆภาคอีสานเนี่ยเป็นภาคที่มีงานทางศิลปะที่ค่อนข้างที่จะมีความวิจิตรมากๆเลย อย่างที่2ก็คือการแกะสลักเทียนพรรษา ต้องบอกว่าเป็นเทียนพรรษาด้วยนะครับ เพราะว่าจะจัดขึ้นในวันอะไรเอ่ย วันเข้าพรรษาเนาะแล้วก็ จะจัดการขบวนแห่เทียนที่มีลักษณะใหญ่เหมือนบ้านเราก็จะเป็นแห่พระแบบนี้ชัดพระแบบนี้แต่ของเขาเนี่ยเป็นเทียนเนาะเป็นการหล่อแกะ เทียนให้มีความงดงามมากๆ อันนี้คืองานอีกประเภทหนึ่งที่เป็นงานทางศิลปะที่ควบคู่กับความเชื่อทางศาสนาในคนภาคอีสานเนาะ อ่ะรูปที่3ที่ครูยกตัวอย่างก็จะเป็นสถาปัตยกรรม ซึ่งเหมือนที่ครูบอกไปเมื่อกี้ว่าภาคอีสานเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากอะไรเอ่ยมาจากเขมรขอมหรือประเทศกัมพูชาณปัจจุบันเพราะนั้นเนี่ย วัฒนธรรมด้านของสถาปัตยกรรมก็จะมีความเป็นที่มีความแตกต่างจากภาคอื่นๆครูก็ยกรูปของปราสาทหินพิมายนะครับขึ้นมารูปหนึ่งแล้วก็ปราสาทพนมรุ้งขึ้นมา2รูปเนาะเราจะเห็นว่าปราสาท2อันเนี่ยเหมือนกับนครวัดที่อยู่ในเขมรแล้วก็งานสถาปัตยกรรมที่มีความแตกต่างที่เราดูแล้วมีพุ่มขึ้นมาจากตรงกลางของตัวสถาปัตยกรรมเนี่ยซึ่งต่างจากของไทยที่อยู่ภาคกลางแน่นอนนะอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งอีกงานทางทัศนศิลป์ที่อยู่ในภาคอีสานนะครับต่อไปภาคที่3เนี่ยที่ครูสอนพวกเราคือภาคอะไรเอ่ยใครจำได้บ้างตอนนี้20นาทีละ คือภาคกลางภาคกลางเนี่ยลงมาอีกภาคกลางเป็นภาคที่ติดกับอะไรเอ่ย ลุ่มแม่น้ำเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์และอยู่ทางภาคกลางในแถบของประเทศเราเพราะฉะนั้นเนี่ยภาคกลางจะเป็นภาคที่เป็นศูนย์รวมของวัฒนธรรมต่างๆเนาะแล้วโดยส่วนใหญ่ก็จะมีอิทธิพลจากวัฒนธรรมจากต่างประเทศด้วยไม่ว่าจะเป็นจีนแบบเนี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องส่วนใหญ่แล้ววัฒนธรรมในภาคกลางก็จะควบคู่กับวิถีชีวิตความเชื่อศาสนาเนาะอ่ะมาดูว่าครูยกตัวอย่างอะไรบ้างนี่อย่างแรกครูยกตัวอย่างวัดราช บูรณะเนาะอยู่ที่อยุธยานะครับนี่เก่าแก่พอสมควรเนาะอ่ะอันนี้คือสถาปัตยกรรมต่อไปสิ่งที่มีความงดงามมากทางประติมากรรมนะครับซึ่งเกิดขึ้นในสมัยอยุธยาเหมือนกันครูยกตัวอย่างเป็นรูปของ พระพุทธชินราชเนาะเป็นงานประติมากรรมที่มีความงดงามที่สุดที่เขาว่านะครับแล้วก็งานถ้าพูดถึงคำว่าลายไทยที่มีความสวยที่สุดใน ประเทศก็ยกให้ยุคสมัยของอยุธยา อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ต่อไปอย่างที่3ที่ครูยกตัวอย่างก็จะเป็นจิตรกรรมฝาระเบียงวัดนี้ก็สวยเหมือนกันเนาะแต่ถ้าพูดถึงสิ่งที่เราเรียนนะครับ3รูปนี้ใครจำบ้างมีอะไรบ้าง รูปแรกคืออะไรเอ่ยนี่เอาไว้ใส่กันแดดเขาเรียกว่างอเนาะอันที่2คือศาลปลาตะเพียน2อย่างเนี้ยอยู่ในจังหวัด อยุธยานะครับ อันที่3ที่เขายกตัวอย่างก็คือโอ่งลายมังกรก็เป็นงานทางจิตรกรรมบวกกับงานประติมากรรมใส่เข้าไป ส่วนใหญ่เหมือนที่ครูบอกของภาคกลางเนี่ยจะเน้นในเรื่องของวิถีชีวิตมากกว่าเนาะแล้วก็อื่นๆอีกมากมายทางศิลปะ ถ้าเรียนถึงเรื่องของประวัติศาสตร์เนี่ยถ้าพูดถึงประวัติศาสตร์ทางงาน ประวัติศาสตร์ศิลป์ถ้าพูดถึงประวัติศาสตร์ศิลป์ของบ้านเราเนี่ยภาคกลางค่อนข้างจะมีเนื้อหาที่ยาวพอสมควร เนาะอ่ะไปต่อนะครับภาคสุดท้ายที่ครูมีครูหวานมีครูเยาแล้วมีครูศรีเนาะเป็นการเต้นอะไรเขาเรียกเป็นการแสดงลิเกฮูลูนะครับเราเห็นอะไรผ่านแวบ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 ผ่านไปแล้ว วัฒนธรรมของภาคใต้ใครสามารถที่จะยกได้ว่าทัศนศิลป์ในภาคใต้เนี่ยมีอะไรบ้าง อ่ะลองพิมพ์มานะใครเห็นอะไรเอ่ย นี่ผ่านครูไปแล้ว ไปแล้วเดี๋ยวมาอีกในน้ำนะมาในน้ำ อ่ะลองพิมพ์มานะครับเป็นอะไรเอ่ยโอ้โหอย่างแรกก็คือ อะไรเหมือนภาคใต้เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วเป็นภาคที่อยู่ทางตอนใต้ของประเทศไทยเนาะแล้วก็กับ ทะเลทั้งสองฝั่งเลยทั้งอ่าวไทยอันดามันนะครับแล้วก็ยาวลงมานะครับแล้วก็แน่นอนอยู่แล้วภาคใต้เนี่ยเป็นภาคที่มีความเป็นพหุวัฒนธรรมค่อนข้างที่จะแตกต่างจากภาคอื่นๆนะครับเพราะมี ความเชื่อทางศาสนาเยอะเนาะไม่ว่าจะเป็นอิสลามพุทธจีนอินเดียก็ยังมีนะครับอ่ะเห็นอะไรบ้างใครสามารถตอบได้บ้าง วัฒนธรรมทางงานศิลป์ของภาคใต้มีหนึ่งนี่เรือกอและผ่านไปแล้วเอ๊ะอะไรอีกอะไรอีกสองมีหนังตะลุงสามมีอะไรอีกนะตะลุงจับอะไรเนี่ยบาติกเนาะบาติกนะครับแล้วก็สี่ครูยกตัวอย่างมโนราและอื่นๆอีกมากมายแต่สิ่งเหล่านี้ที่ครูยกมาเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความเอกลักษณ์ที่สุดของภาคใต้และเรือกอและแน่นอนอยู่แล้วถ้าพูดถึงงานทางศิลปะเนาะเรือกอและเป็นงานจิตในการเพ้นลวดลายบนตัวเรือเนาะอันนี้เห็นชัดเจนที่สุดบาติกก็กายของคนภาคใต้เนี่ยที่เอาเรื่องของศิลปะวาดใส่เข้าไปใส่ลวดลายเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสรุปทั้งหมดของทุกภาคเนาะ เราเห็นว่าวัฒนธรรมแต่ละภาคส่วนใหญ่นะครับ มีงานทางทัศนศิลป์มาเกี่ยวข้องแน่นอนอยู่แล้วและจะเป็นสิ่งที่มีความงดงามเหมือนที่บอกว่า เป็นสิ่งที่มีความงามที่ถูกจากการสร้างขึ้นมาเนาะให้มีความงอกงามนะครับ เอาละพอเราเรียนเนื้อหาทั้งหมดทั้ง 2 หน่วย ไม่ว่าจะเป็นหน่วยที่ 5 หรือหน่วยที่ 6 KruHadee ก็ให้พวกเราได้ฝึกปฏิบัติระบายสีชอล์กสีชอล์กที่พวกเราใช้นะสีชอล์กน้ำมัน oil pastel สีนี้ต้องระวังอย่างเดียวก็คือความสกปรกและสิ่งที่ห้ามขาดที่อยู่ข้างๆสีนี้ก็คือกระดาษทิชชู่ทำงานเสร็จแล้วต้องเคลียร์พื้นที่ให้สะอาดนะจำคำที่ครูสรุปไม่ได้ด้วยนะสีชอล์กที่ห้ามขาดก็คือทิชชู่เนาะแล้วก็ทำงานเสร็จต้อง ทำให้สะอาดเราจะเห็น KruHadee เวลาวาดรูปทุกครั้งเนี่ย KruHadee จะเห็นอะไรที่สกปรกนี้ไม่ได้เลยทำเสร็จต้องเคลียร์พื้นที่ให้สะอาด เอาละทั้งหมดที่ครูพูดทั้งหมดวันนี้ถ้าใครสามารถฟังจับประเด็นได้เนี่ย วันสัปดาห์หน้าเราจะทำข้อสอบได้ เพราะครูเอาเนื้อหาทั้งหมดที่ครูสอนนะครับ มาสรุปย้ำอีกรอบนึงมีอะไรบ้างนี่ 1 มีวงจรสีเนาะ2มีวรรณสีร้อน 3 มีวรรณสีเย็น 4 มีเรื่องของการระบายสีชอล์กเนาะ5วัฒนธรรมทางภาคเหนือ 6นะครับวัฒนธรรมทางศิลป์ทางภาคอีสาน 7 ภาคกลาง แล้วก็สุดท้ายภาคใต้ดูเฉพาะที่ครูสรุปนะจำไม่ได้นะครับ เพราะทั้งหมดเหล่านี้ครูสอนมาหมดแล้ว วันนี้ก็จะเป็นการสรุป คาบสุดท้ายของเรามีเวลาอีก 3 นาที เอาละใน 3 นาทีนี้เรามาดูผลงานที่เพื่อนสร้างสรรค์ดีมากๆเลย บุคคลเหล่านี้นะครับเป็นผลงานที่ KruHadee คัดเลือกและทุกคนส่งเยอะมากและสวยมากๆนะครับ ก็เป็นอะไรที่ <coughs> KruHadee ตัดสินใจยากมากเลยในการที่จะเอาให้พวกเราเนี่ยมาโหวตครูก็เลยให้พวกเราโหวตเองจากภาพที่ผ่านการคัดเลือกเนาะตามเกณฑ์ตัวชี้วัดคะแนนนะครับ นี่รูปที่ 1 สวยมากเนาะลองดูตัวอย่างของเพื่อนรูปที่ 2 ขึ้นมาละ รูปที่ 3 นี่สามารถจัดองค์ประกอบในการวาดภาพได้ค่อนข้างที่จะดีมีเนื้อหาทั้ง4ภาคของวัฒนธรรมเนี่ยครบแสดงว่าเราเรียนเราเข้าใจชอล์กวรรณสีได้ถูกต้องเนาะ สีรูปสวยมากไปต่อนี่มีอีกตัวอย่างเยอะแยะมากมายนะครับผลงานที่เพื่อนสร้างสรรค์ขึ้นมาเนาะ สวยลงสีได้สวยไล่สีเก่งใช้วรรณสีเป็นแสดงว่าเราเข้าใจจากเนื้อหาทั้งหมดที่เราเรียนก่อนหน้านี้ มีอีกนะครับครูบอกแล้วมีเยอะมากอันนี้คืองานที่สวยๆของแต่ละห้องทุกห้องเลยนะครับ ลองดูเนาะคุณจะมีเขาโหวตนะเพราะว่าคุณจะมีกิจกรรมให้เราโหวตในกลุ่มไลน์ด้วยใครที่มีผลโหวตมากที่สุดก็จะเป็นผลงานดีเด่นไป1ชิ้นก็ได้รับรางวัลพิเศษ ของสายชั้น1ชิ้นแล้วก็คนที่ได้คะแนนสูงสุดแต่ละห้องก็ได้เหมือนกันเดี๋ยวให้จบสอบก่อนพอหมดสอบปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวครูค่อยทักหาพวกเรานะครับคนที่ได้รางวัลเนาะ นี่17ผลงานเยอะมากนะครับเป็นไงบ้างงานทั้งหมดที่เราเรียนใน ภาคเรียนที่2เนาะรวมไปถึงการเรียนศิลปะกับ KruHadee นะครับผ่านช่องทางออนไลน์ล้วนๆนักเรียนยุคโควิดครูก็สอนทางออนไลน์นะครับทีแรกก็สนุกนะเพราะครูจะมี YouTube ช่องของตัวเองเราก็จะมาเรียนกับครูตอบโต้ทางผ่านข้อความเราไม่ได้มีเสียงตอบโต้แต่เราเข้ามาเรียนยอดวิวเนี่ยเยอะมากๆนะครับทะลุเป็นพันก็มีนะครับแต่ไม่ต่ำกว่า 5 6 800 เลยที่ครูสร้างแล้วก็เราเข้ามาเรียนนะครับแสดงว่าเรามีความสนใจเนาะและการออกรายการทุกวันศุกร์ด้วยครูรู้สึกเป็นอะไรที่สนุกสนานมากๆสำหรับการสอนในปีการศึกษา 2564 เพราะว่าหลายๆคนก็จะได้สนุกไม่เคยเห็น KruHadee แต่งกายอะไรแบบนี้ในการออกรายการที่ดูแล้วไม่เคยเห็นนะครับหวังว่าทุกคนก็จะมีความสุขตรงนี้นะครับก่อนที่จบไปขอให้ทุกคนนะครับทำข้อสอบได้มีคะแนนสูงๆเนาะเป็นเด็กดีของประเทศชาติสังคมนะครับครูบาอาจารย์ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วงนี้โควิดดูแลสุขภาพด้วยนะครับขอให้พวกเราเนี่ย ตั้งใจทำข้อสอบแล้วเราเจอกันใหม่ในปีการศึกษา 2565 ตอนอยู่ป.5 กับ KruHadee เหมือนเดิมนะครับหวังว่าเราจะได้เจอกันในห้องเรียนเนาะสำหรับปีการศึกษานี้ภาคเรียนนี้และวันนี้เป็นคาบสุดท้ายก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ